โรคเบาหวานกำลังกลายเป็นวิกฤตสุขภาพที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ แต่คุณรู้หรือไม่ว่ามีศูนย์บริการที่พร้อมดูแลคุณอย่างครบวงจรและสะดวกสบาย โรงพยาบาลศรีนครินทร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นจับมือยกระดับการดูแลผู้ป่วยเบาหวานไปในระดับ ศูนย์ความเป็นเลิศโรคเบาหวาน KKU Center of Excellence of Diabetes แบบ One Stop Service ที่จะเปลี่ยนแปลงประสบการณ์การรักษาของคุณอย่างไร และทำไมนี่ถึงเป็นข่าวดีสำหรับผู้ป่วยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภูมิภาคใกล้เคียง มาพบคำตอบกันเลย โรงพยาบาลศรีนครินทร์คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นไม่เพียงแต่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้ป่วยเบาหวานที่เพิ่มมากขึ้นยังยกระดับมาตรฐานบริการสุขภาพให้ครบวงจรและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แต่ที่น่าสนใจคือศูนย์นี้ให้ความสำคัญกับการดูแล ผู้ป่วยเป็นศูนย์กลาง Patient Center ซึ่งหมายความว่าทีมแพทย์จะออกแบบแผนการรักษาและดูแลสุขภาพที่เหมาะสมกับแต่ละบุคคล โดยผสานความรู้ความสามารถจากทีมสหสาขาวิชาชีพที่หลากหลายเช่นแพทย์เฉพาะทางด้านต่อมไร้ท่อและเมตาบอลิซึมพยาบาลผู้เชี่ยวชาญ APN เภสัชกรนักกำหนดอาหารนักกายภาพบำบัดและทีมส่งเสริมสุขภาพทอ นี่น่าสนใจคือรูปแบบ One Stop Service ที่ช่วยให้ผู้ป่วยสะดวกสบายมากขึ้นเพียงเข้ามาที่จุดเดียวผู้ป่วยก็สามารถรับบริการหลายอย่างได้เช่นประเมินอาการตรวจวินิจฉัยปรึกษาด้านโภชนาการ ปรับการใช้ยาคัดกรองภาวะแทรกซ้อนเช่นเบาหวานจอประสาทตา หรือแผลเบาหวานที่เท้า และรับคำแนะนำด้านการดูแลตนเอง ซึ่งช่วยลดเวลาลดขั้นตอนและเพิ่มความสะดวกในการเข้าถึงบริการทางการแพทย์ที่มีมาตรฐาน แต่ที่น่าสนใจมากกว่านั้น คือศูนย์นี้ไม่ได้เน้นเฉพาะการรักษาเท่านั้น แต่ยังมุ่งมั่นพัฒนานวัตกรรมด้านเบาหวานควบคู่กับการส่งเสริมความรู้ให้กับบุคลากรและประชาชน เช่นการจัดอบรมพัฒนาสมรรถนะพยาบาลในการดูแลผู้ป่วยเบาหวาน และการให้ความรู้แก่ประชาชนในกิจกรรมงานวันเบาหวานโลกประจำปี เพื่อให้ผู้ป่วยสามารถดูแลตนเองได้อย่างยั่งยืน และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในภาคตะวันออกเฉียงเหนืออย่างต่อเนื่อง ศูนย์นี้เปิดให้บริการเริ่มต้นที่ห้องตรวจอายุรกรรมเบอร์ 8 ทุกวันศุกร์ เวลา 8:30 น.ถึง 12 นาฬิกา แต่คำถามที่น่าสนใจคือด้วยการเปิดศูนย์ความเป็นเลิศนี้จะช่วยลดภาระการรักษาของผู้ป่วยเบาหวานได้อย่างไร และคุณคิดว่าบริการแบบ One Stop Service จะเป็นมาตรการที่ช่วยให้ผู้ป่วยเข้าถึงบริการทางการแพทย์ได้สะดวกยิ่งขึ้นหรือไม่ อย่าลืมแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลย